สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่ากิ่งแก้ว เป็นภาพยนตร์ที่ถูกสร้างจากเรื่องจริงเมื่อในอดีตนะครับ แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยได้คุณเอกชัยศรีวิชัยมาเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ หลังจากที่สร้างชื่อเสียงจากภาพยนตร์สยองขวัญอย่างเรื่องเหมย ที่เป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลไปแล้วนะครับ เรื่องนี้อาจจะมีการมาแก้มือ หรือมาต่อยอดภาพยนตร์เหล่านั้นนั่นเองนะครับ กิ่งแก้วเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สุดสะเทือนขวัญในอดีตที่ถูกนำมาสร้างในเรื่องนี้เลย หลักๆก็คือตัวของกิ่งแก้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีลักพาตัวเด็กนะครับ แล้วก็ได้มีการสังหาร แต่ตอนที่เธอนั้นถูกประหารชีวิตเธอกลับบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เป็นคนผิด เรื่องนี้จริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับผมอาจจะได้รับชมกันในภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้ว ที่เราจะได้รับชมกันในต้นปีหน้าในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ โดยคนมาแสดงเป็นบทกิ่งแก้วเนี่ยนั่นคือพี่สายเจริญปุระนะครับ แล้วก็นักแสดงที่ร่วมได้ในเรื่องนี้ก็จะมีกันนภัทร พี่พิมพิมพันธ์ คุณสนสนธยา แล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านนะครับผม เรื่องกิ่งแก้วนะครับเคยได้ถูกหยิบยกมาดัดแปลง สอดใส่ไว้ในภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาตเมื่อในเมื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปพูดในท้ายคลิปนะครับ ผมจะขอพูดถึงประวัติของกิ่งแก้ว ว่าเนื้อหาจริงๆเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นเนื้อหาในส่วนที่ถูกดัดแปลงมาสร้างในภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครของกิ่งแก้วเนี่ยเธอเป็นหญิงสาวที่ถูกประหารชีวิตคนแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับ ในข้อหาลักพาตัวเด็กและสังหารนะครับผม ซึ่งเดิมทีแล้วตัวของเธอเนี่ยเธอเป็นคนต่างจังหวัดนะครับที่เดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ซึ่งก็มีประวัติการรักษาอาการจิตเวชนะครับที่โรงพยาบาล หลังจากรักษาเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ได้มาทำงานเป็นแม่บ้าน แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากทำงานได้เพียงแค่สองเดือนนะครับตัวของเธอก็ถูกไล่ออก สาเหตุที่ถูกไล่ออกเนื่องจากเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเลี้ยงน้องวีรชัยนะครับบุตรหลานของคนในครอบครัว ก็เลยทำให้ตัวของกิ่งแก้วเนี่ยมีความแค้นแล้วก็ประกอบกับการที่เธอเนี่ยอยากได้เงินด้วย เธอจึงไปปรึกษากับแฟนหนุ่มของเธอที่มีประวัติอาชญากรรมโชคโชนมากๆ และเขาเนี่ยก็แนะนำให้กิ่งแก้วเนี่ยลักพาตัวน้องเพื่อไปเรียกค่าไถ่ซึ่งกิ่งแก้วเนี่ยก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ ซึ่งคนที่ร่วมในแผนการนี้เนี่ยก็มีคนอีกสี่คนที่ร่วมอยู่ในแผนการด้วย หลังจากนั้นนะครับแผนการเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นที่กิ่งแก้วเนี่ยก็ได้ไปรับตัวน้องจากโรงเรียน โดยที่ได้ลวงหลอกว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นำตัวน้องเนี่ยไปซ่อนไว้ที่บ้านญาติในตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยที่ส่งจดหมายไปเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทให้กับครอบครัวของน้องนะครับ เพื่อแลกกับชีวิตของน้อง โดยที่ให้ผู้ปกครองเนี่ยนำเงินใส่ถุง แล้วก็มาโยนไว้ที่ด่านด้านซ้าย ระหว่างทางรถไฟสถานีจันทึกกับสถานีปากช่องซึ่งพวกเขานะครับจะปักธงสีขาวเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์เด่นๆให้โยนเงินนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีการตุกติกเนี่ยพวกเขาก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของน้องนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยนัดช่วงกลางคืนนะครับก็เลยความมืดเนี่ยทำให้ผู้ปกครองของน้องวิรชัยนะครับไม่เห็นจุดของธง แล้วก็ไม่สามารถโยนเงินค่าไถ่ไปได้ แม้ว่าจะพยายามค้นหา แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยช่วยค้นหาด้วยแต่ก็ไม่พบธงสีขาวนั่นนะครับกลุ่มผู้ร้ายเนี่ยก็เลยคิดว่าต้องมีการตุกติกอย่างแน่นอนพวกเขาจึงได้ตัดสินใจสังหารเหยื่อนั่นเองนะครับตามข่าวเนี่ยได้บอกว่าแม้ว่ากิ่งแก้วจะไม่ได้เป็นคนสังหารโดยตรงก็ตามแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยได้ถูกบังคับนะครับให้จับมีดเพื่อลงมือกับเหยื่อนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจกิ่งแก้วอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุคนอื่นๆนะครับก็ได้ไล่กิ่งแก้วเนี่ยให้กลับบ้านไปและพวกเขาเนี่ยก็ได้ลงมือกระทำนู่นนี่นั่นมากมายเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมกิ่งแก้วเนี่ยก็ได้ถูกจับพร้อมกับผู้ก่อเหตุคนอื่นเนี่ยเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งกิ่งแก้วเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหามาตลอดเลยว่าตัวของเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนสังหารแล้วก็ไม่ได้อยากทำนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่พาไปแล้วก็ถูกแฟนหนุ่มเนี่ยบังคับจึงทำให้เธอเนี่ยต้องลงมือซึ่งเบาะแสที่ได้มาเนี่ยก็เลยทำให้ทางตำรวจเนี่ยจับกุมคนอื่นได้อีกในเวลาต่อมานั่นเองโดยเพชฌฆาตที่ประหารชีวิตกิ่งแก้วนั่นคือคุณชาวเรศจารุบุญซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกหยิบยกไปสร้างในเรื่องเพชฌฆาตนั่นเองนะครับหลังจากกิ่งแก้วนะครับได้ถูกจับกุมตัวแล้วก็ถูกฝากขังไว้ที่สถานีตำรวจเนี่ยระหว่างนั้นนะครับกิ่งแก้วเนี่ยเธอก็มีอาการหวาดกลัวตัวของเธอเนี่ยแทบจะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยพูดถึงโทษทัณฑ์ของเธอซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเธอก็มีอาการพร่ำเพ้อถึงเหยื่อที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยหลังจากนั้นนะครับผมกิ่งแก้วเนี่ยก็ได้ถูกสั่งประหารชีวิตซึ่งหลังจากที่เพชฌฆาตนะครับได้มีการลงมือทุกคนเนี่ยก็คิดว่ากิ่งแก้วเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปแล้วแต่จู่ๆนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยได้นำตัวของกิ่งแก้วเนี่ยลงจากหลักประหารตอนแรกเนี่ยได้มีการตรวจคร่าวๆแล้วว่ากิ่งแก้วเนี่ยเสียชีวิตแน่ๆแต่จู่ๆนะครับกิ่งแก้วก็พยายามส่งเสียงร้องขอชีวิตอีกครั้งหนึ่งซึ่งเธอยังไม่ตายนั่นเองนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงต้องนำตัวของเธอกลับขึ้นหลักประหารอีกครั้งเพื่อทำการประหารชีวิตซ้ำนะครับหลังจากนั้นกิ่งแก้วเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปจริงๆตามข่าวได้มีการบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าหัวใจของกิ่งแก้วเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงกลางอกทางซ้ายนะครับค่อนข้างไปทางขวาซึ่งก็ไม่เหมือนคนปกติส่วนแฟนหนุ่มของกิ่งแก้วนะครับก็ได้ถูกประหารชีวิตเป็นรายต่อมาส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็ได้มีการจำคุกตลอดชีวิตส่วนบางคนก็จำคุกยี่สิบปีและคนที่หนีไปได้เนี่ยก็ตำรวจเนี่ยก็เร่งตามจับนะครับอันนี้ก็โทษตามความเหมาะสมนะครับผู้สมรู้ร่วมคิดก็ได้ถูกดำเนินคดีไปซึ่งเนื้อหาเนี่ยที่ไปปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาตเนี่ยก็คล้ายๆกับเรื่องจริงที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแต่ว่าในภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อว่ากิ่งแก้วแต่ใช้ชื่อว่าดวงใจส่วนสามีเนี่ยใช้ชื่อว่าเชียนนะครับโดยเพชฌฆาตที่ประหารชีวิตทั้งคู่นะครับนั่นคือคุณชาวเรศจารุบุญนั่นเองในตัวภาพยนตร์นะครับจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกันโดยที่กิ่งแก้วเนี่ยหลังจากที่เธอนั้นถูกไล่ออกจากงานเธอก็ได้มีการลักพาตัวน้องแล้วก็เรียกค่าไถ่แต่ว่าในหนังเนี่ยไม่ได้ใช้ผ้าสีขาวนะครับแต่ว่าใช้เป็นผ้าสีแดงซึ่งโดยตัวของดวงใจเองเนี่ยเป็นคนโบกนะครับแต่ว่า ผู้ปกครองเนี่ยไม่เห็นก็เลยทำให้แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยตัดสินใจสังหารน้องแต่ว่าตัวของดวงใจเนี่ยก็ได้มีการพนมมือขอร้องว่าอย่าทำเลยซึ่งตัวของแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็บอกว่าพ่อแม่มันยังไม่สนใจเลยแล้วเราจะไปสนใจทำไมซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าในตัวหนังเนี่ยดวงใจจะบอกตลอดเลยว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำรวมถึงสามีของเธอเนี่ยก็จะบอกเพชฌฆาตทุกคนนะครับว่าจะไปฆ่ามันทำไมมันไม่ได้เป็นคนทำเขาเป็นคนทำเองซึ่งในตัวหนังเนี่ยเหมือนจะแตกต่างจากเรื่องจริงในตรงที่สามีของเธอเนี่ยพยายามแก้ต่างให้กับเธอด้วยพยายามปกป้องเธอด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องจริงเหมือนจะมีการจับมือของกิ่งแก้วลงมือด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในหนังเรื่องเพชฌฆาตนะครับในตอนที่ดวงใจเนี่ยถูกสังหารไปคุณหมอเนี่ยมาจับชีพจรก็เหมือนว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วและเพชฌฆาตก็เลยไปสังหารเชียนต่อแต่ว่าจู่ๆเนี่ยดวงใจก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกนะครับเหมือนเธอเนี่ยไม่ยอมตายนะครับและยังคงบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำร้องขอชีวิตอยู่แต่สุดท้ายแล้วเพชฌฆาตก็ต้องลงมือกับเธอซ้ำนะครับจนทำให้เธอเสียชีวิตไปซึ่งก็เป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะหดหู่มากๆตัวหนังในเรื่องกิ่งแก้วที่เราจะได้รับชมกันเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่สายเจริญปุระนะครับถูกเมคอัพถูกแต่งขึ้นมาเป็นผีอันนี้ไม่รู้ว่าผีของกิ่งแก้วเนี่ยจะมาตามหลอกหลอนใครเพชฌฆาตที่สังหารเธอหรือหรือว่าคนที่รอดชีวิตไปได้แน่นอนว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในฉากเนี่ยยังมีนักแสดงคนอื่นที่ดูเหมือนว่ามีอาการคลุ้มคลั่งและเหมือนจะมีการสังหารกันเองเกิดขึ้นด้วยซึ่งน่าจะถูกวิญญาณของกิ่งแก้วเนี่ยเล่นงานเพราะว่ามีคนร้ายจริงๆอยู่พอเรื่องนี้เนี่ยได้ถูกยกขึ้นมาแล้วมีข้อความโปรโมทว่าฉันไม่ผิดก็เลยมีคนบอกว่าจะไม่ผิดได้ยังไงในเมื่อเป็นคนร่วมมือลักพาตัวของน้องออกไปด้วยก็เลยมีคนถกเถียงกันว่าก็เป็นคนลักพาตัวแต่ไม่ได้เป็นคนสังหารซึ่งถามว่าผิดไหมก็มีส่วนผิดนะครับและทุกคนแหละครับคิดว่าโทษที่ตัวละครของกิ่งแก้วเนี่ยได้รับคือการประหารชีวิตสมควรแล้วหรือไม่หรือว่าเป็นการตัดสินที่ไม่ถูกต้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับส่วนภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้วเนี่ยจะถูกถ่ายทอดออกมาในมุมไหนอันนี้ต้องรอรับชมในอนาคตซึ่งก็ครึ่งปีกันเลยทีเดียวกว่าเราจะได้รับชมกันแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการปิดกล้องไปแล้วนะครับเร็วๆนี้อาจจะได้รับชมทีเซอร์แรกแล้วก็ตัวอย่างเต็มๆจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามนะครับผมภาพยนตร์ของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับในอนาคตจะได้รับชมกันอีกหลายเรื่องแล้วก็มีเรื่องเหมยภาคสองด้วยเหมือนว่าจะได้ยินว่าจะมีทำนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลยภาคสองแต่สำหรับคนที่อยากฟังสปอยในเหมยภาคแรกผมเคยทำสปอยไว้แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับเผื่อใครเนี่ยอยากจะไปฟังความสยองขวัญของพี่เอกชัยศรีวิชัยกันก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ